สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการข่าวเทคโนโลยี ที่จะนำเสนอข้อมูลล่าสุดในวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2025 เวลา 17:48 นาฬิกาบวก07 วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญและน่าสนใจมาก นั่นคือความก้าวหน้าล่าสุดของปัญญาประดิษฐ์ หรือ
AI.
ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างรวดเร็ว ข่าวที่เราจะเจาะลึกในวันนี้จะเน้นไปที่การประกาศใหม่จาก
OpenAI.
บริษัทชั้นนำในวงการ
AI.
หากคุณอยากรู้ว่า
AI.
กำลังมุ่งหน้าไปทางไหนและส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร ฟังต่อไปเลย มาสตาร์ทและยิ้มไปด้วยกัน การประกาศล่าสุดจาก
OpenAI.
ในวันนี้
OpenAI.
บริษัทผู้นำด้านปัญญาประดิษฐ์ได้มีการประกาศที่สร้างความตื่นเต้นในวงการเทคโนโลยี จากรายงานของ
The Guardian.
เมื่อเวลา 9 นาฬิกา นาฬิกาบวก07 เช้าวันนี้ นักข่าวเทคโนโลยี
Karen Hao.
ซึ่งติดตาม
OpenAI.
มาตั้งแต่ปี 2019 ได้วิเคราะห์การเติบโตที่น่าทึ่งของบริษัทนี้ เธอเปรียบเทียบ
OpenAI.
ว่าเป็นจักรวรรดิรูปแบบใหม่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลอันมหาศาลของบริษัทต่อเศรษฐกิจและสังคมทั่วโลก การวิเคราะห์นี้มาจากประสบการณ์ของเธอที่ได้ใช้เวลา 3 วันในสำนักงานของ
OpenAI.
ในปี 2019 ก่อนที่บริษัทนี้จะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ในการสนทนากับ
Michael Safi.
คุณ
Karen Hao.
เผยว่าการดำเนินงานภายในของ
OpenAI.
นั้นแตกต่างอย่างมากจากภาพลักษณ์ที่แสดงต่อสาธารณะ
OpenAI.
เคยอ้างว่าตนเองเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรที่มีความโปร่งใสและมุ่งพัฒนา
AI.
เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ แต่
How?
พบว่าบริษัทมีความลับมากกว่าที่อ้างไว้ และการร่วมมือกับผู้อื่นก็ไม่ได้เกิดขึ้นมากนัก ความขัดแย้งนี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับเจตนาที่แท้จริงของ
OpenAI.
อิทธิพลของ
OpenAI.
ต่อเศรษฐกิจและสังคม การวิเคราะห์ของ
Karen Hao.
ชี้ให้เห็นว่า
OpenAI.
ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทเทคโนโลยีทั่วไป แต่ได้กลายเป็นผู้นำที่สำคัญในวงการ
AI.
ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมทั่วโลก ตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีอย่าง
ChatGPT.
ที่
OpenAI.
พัฒนาขึ้นได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนทำงาน เรียนรู้ และสื่อสาร
ChatGPT.
สามารถช่วยเขียนบทความ ตอบคำถามที่ซับซ้อน และแม้แต่สร้างภาพหรือโค้ดโปรแกรม ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีพลังสำหรับผู้ใช้หลายล้านคนทั่วโลก ในด้านการศึกษา เครื่องมือ
AI.
อย่าง
ChatGPT.
ได้กลายเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับนักเรียนและครู ตัวอย่างเช่น นักเรียนสามารถใช้
ChatGPT.
เพื่อเขียนรายงานหรือหาคำตอบสำหรับคำถามการศึกษา อย่างไรก็ตาม มีความกังวลว่าการพึ่งพา
AI.
มากเกินไปอาจลดความสามารถในการคิดด้วยตัวเองของนักเรียน ในด้านธุรกิจ บริษัทหลายแห่งใช้
AI.
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลหรือให้บริการลูกค้า แต่การใช้
AI.
นี้ยังนำไปสู่การสูญเสียงานในบางอุตสาหกรรม เช่น การผลิตหรือบริการที่สามารถถูกแทนที่ด้วย
AI.
ความเสี่ยงและความกังวลเกี่ยวกับ
AI.
ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย การเติบโตของ
OpenAI.
และ
AI.
โดยทั่วไปก็ทำให้เกิดความกังวลหลายประการ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า หาก
AI.
ไม่ได้รับการควบคุมอย่างเหมาะสม อาจนำไปสู่ผลกระทบเชิงลบ ตัวอย่างเช่น
AI.
สามารถถูกใช้เพื่อสร้างข้อมูลเท็จหรือ
Deepfake.
ซึ่งอาจหลอกลวงผู้คนและก่อให้เกิดความวุ่นวายในสังคม นอกจากนี้ การใช้
AI.
ในด้านการทหารก็เป็นประเด็นที่น่ากังวล เพราะอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธ
AI.
ที่ไม่มีการควบคุม อีกหนึ่งความกังวลคือเรื่องความเป็นส่วนตัว ระบบ
AI.
อย่าง
ChatGPT.
ต้องการข้อมูลจำนวนมากเพื่อทำงาน และข้อมูลเหล่านี้มักถูกเก็บจากผู้ใช้ หากบริษัทอย่าง
OpenAI.
ไม่มีนโยบายปกป้องข้อมูลที่เข้มงวด อาจมีความเสี่ยงที่ข้อมูลส่วนตัวจะถูกขโมยหรือถูกใช้ในวัตถุประสงค์ที่ผู้ใช้ไม่ได้ยินยอม สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นของกรอบการปกป้องความเป็นส่วนตัวที่แข็งแกร่งเพื่อให้แน่ใจว่า
AI.
ถูกใช้อย่างรับผิดชอบ อนาคตของ
AI.
และทิศทางของ
OpenAI.
การประกาศในวันนี้เผยให้เห็นทิศทางใหม่ของ
OpenAI.
บริษัทกำลังมุ่งเน้นไปที่การสร้าง
AI.
ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ตัวอย่างเช่น พวกเขากำลังทำงานเกี่ยวกับ
AI.
ที่สามารถปรับตัวได้มากขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การใช้
AI.
ในด้านการแพทย์เพื่อช่วยวิเคราะห์โรค หรือในด้านการขนส่งเพื่อจัดการระบบจราจร อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจของ
OpenAI.
ที่จะยังคงรักษาความลับบางอย่างในการดำเนินงาน ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือและเป้าหมายที่แท้จริงของบริษัท
OpenAI.
มุ่งหวังที่จะให้ประโยชน์แก่มนุษยชาติจริงหรือกำลังเน้นไปที่ผลกำไรเป็นหลัก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเรียกร้องให้
OpenAI.
เพิ่มความโปร่งใสและร่วมมือกับองค์กรอื่น ๆ เพื่อให้แน่ใจว่า
AI.
ถูกพัฒนาด้วยจริยธรรม สรุปและคำเชิญชวน สุดท้ายนี้ ความก้าวหน้าของ
AI.
ในวันนี้ โดยเฉพาะจาก
OpenAI.
แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีนี้
AI.
สามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้มากมาย ตั้งแต่การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานไปจนถึงการช่วยชีวิตในด้านการแพทย์ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ต้องได้รับการจัดการอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันผลกระทบเชิงลบ คุณคิดว่า
AI.
จะพาเราไปในทิศทางไหนในอนาคต อยากฟังความคิดเห็นของคุณ ติดตามรายการของเราเพื่อรับข่าวสารเทคโนโลยีเพิ่มเติม พบกันใหม่ในตอนหน้า ลาก่อนค่ะ